สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม คุณได้สามถ้วยเขาได้อัศวินถือเหรียญนะคะ แต่ว่าขึ้นมากับหัว คนมีคู่วันนี้นะคะ มีเรื่องน่ายินดีนะคะอาอาจจะเป็นงาน อาจจะเป็นเรื่องเงิน หรือว่าโชคลาภอะไรต่างๆนะคะ รวมถึงการพบปะเพื่อนฝูงนะคะ คนที่ไม่ได้เจอกันนาน เรื่องความสัมพันธ์ก็ดีเช่นเดียวกัน แต่ว่าแฟนได้ไพ่ไม่ค่อยดีนะคะ อาจจะมีอะไรที่ติดขัดเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงิน หรือว่าการเดินทางนะคะของเขาแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์อาจจะมีบางอย่างนะคะที่เขาไม่พอใจนะ มีไพ่ Finance and Career นะคะ แล้วก็ Let Go วันนี้เรื่องของงานก็สำคัญนะคะของทั้งตัวคุณแล้วก็แฟนคุณนะคะ แล้วก็ Let Go เนี่ยหมายถึงการให้อภัยกันหรือว่าการปล่อยวางในบางเรื่องที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ ก็ต้องหัดที่จะปล่อยวางตรงนั้นนะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่แก้ไขได้นะคะ คนโสดในวันนี้นะ คุณมีโอกาสจะได้เจอคนเยอะนะคะ แต่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมที่จะสานต่อความสัมพันธ์นะคะ แบบจริงจัง ต้องใช้เวลานาน คุณอาจจะได้เจอเขาผ่านทางสังคมเกี่ยวกับเรื่องของงานก็ได้นะคะ